กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการหาเช้าเล่าค่ำนะครับผม ปิดท้ายรายการในวันนี้ด้วยสำนวนนะครับ สำนวนไทยวันละคำ วันนี้เสนอคำว่า ซื้อควายหน้า ซื้อ ซื้อควายหน้านา ซื้อผ้าหน้าตรุษหมายถึง ซื้อของไม่คำนึงถึงกาลเวลาย่อมได้ของแพงนะครับ อ่ะ ก็ จบแล้วนะครับ อ่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปผมไม่ชอบคลิปผมก็แล้วแต่คุณจะพิจารณาเอาเองแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยนะ ไม่มี user ไปลงใหม่ให้ไวๆเลย แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยเป็นเป็นพวกชอบพิมพ์นะ อยากจะพิมพ์อะไรเนี่ย ก็พิมพ์คำตำหนิติชมว่าคลิปผมนะ่ะถ้าดีไม่ดียังไง เดี๋ยวผมจะมาปรับมาปรับมาเปลี่ยนในซีซั่นนี้นะ และจะนำไปใช้ในซีซั่นต่อๆไปนะครับ ถึงซีซั่นสองถึงซีซั่นต่อๆไปเลยนะครับ อ่ะ ก็หมดเวลาแล้วนะครับ พบกันใหม่นะครับ เหลืออีก เหลืออีกสิบวันนะ กว่าจะได้ลงประชามตินะ ผมเป็นผมผมไปหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมตอนนี้ผมสิบหกแล้วนะ ผมก็ไม่กากไปหรอกครับ ร้อยถึงปีหน้าก่อน ผมสิบเจ็ดเมื่อไหร่ผมผมไปทันทีนะครับ อ่ะ หมดเวลาแล้วครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ